เคสนี้ก็มีการแกล้ง <laughs> กันนิดหน่อยนะครับ ลูกค้าหลับอยู่นะครับ จริงๆแล้วมันเสร็จไปแล้ว แต่อาจารย์เขาก็ทำแกล้งเป็นปีของทรงมังกร <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าลูกค้าตอนที่เอากระจกมาให้ส่องดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อาจารย์บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนปิดปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้แล้วให้ดูให้ดู ดี <laughs> ตก ขำนะครับตกใจนะ
ครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ดูของจริงว้าว
เฮ้ยยิ้ม
สวย ชอบไหม
ชอบค่ะ
โอ้โหใครเนี่ย
คนนี่
โอ้โห
เห็นไหมได้คิ้วใหม่เลยคิ้วไม่ตกเลยเนาะ
ยิ้มหวานเลยนะ
ไม่ตกเหรอ
เห็นบอกว่าไปหนามบอล
ใช่ค่ะไปสนาม
ก็คือไปอย่างนี้เลย
เดี๋ยวไปอย่างนี้เลยค่ะไม่แต่งหน้า
ไม่ต้องแต่งหน้าแล้วปากก็สวยเห็นไหมคิ้วก็สวย
สวยมาก
จบที่นี่เลยค่ะ
คิ้วแบบเห็นไหมตอนแรกจะเป็นคิ้วที่แบบว่ามันตกคิ้วจะดูเศร้านิดนึงนะแต่อันนี้คือคิ้วเชิดปุ๊บหน้าก็จะเปิดเห็นไหมครับรับโหงวเฮ้งเลย
ไม่มีทรง สวยมากลูกค้า
อื ม
คมกริบอย่าให้ใครมาโดนนะคะหางคิ้วเนี่ย
ขาดเลยนะนิ้วขาดเลย
อาจจะบาดเอาได้ จริงค่ะ
ใช่บอกได้เลยว่าสวยมาก
สวยมาก สวยมากจริงค่ะถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ตามที่คิดเลยไหมคะหรือมากกว่าที่คิดอีก
มากกว่าที่คิดเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
มากกว่าที่คิดโอเค
ใช่ สีก็สวย
สวยมากธรรมชาติมากลูกค้า โอเค